กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ไปดูกันที่ข่าวสารที่น่าสนใจ ไปดูเรื่องของ True กันก่อนครับ True เขาประกาศต้อนรับน้องเทนนิสพานิพาณิภัคนะครับเข้าสู่ครอบครัว True ครับ แล้วก็ชูแคมเปญ Champ Spirit True Spirit นะครับ คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ครับ คุณมนัสมานะวุฒิเวชนะครับ ประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า True Corporation ครับได้ต้อนรับเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ เข้าสู่ครอบครัว True พร้อมกับเปิดตัวแคมเปญยิ่งใหญ่ครับ Champ Spirit True Spirit นะครับ คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์ที่สะท้อนความมุ่งมั่นนะครับของแชมป์ที่แท้จริงไม่เคยยอมแพ้ต้องทำให้ดีที่สุดเช่นเดียวกับ True โดยความร่วมมือครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นการจับคู่ที่สมบูรณ์แบบระหว่างน้องเทนนิสที่ถือเป็น Queen of Sport นะครับที่คว้าแชมป์เหรียญทอง โอลิมปิกเทควันโด สอง สมัยนะครับ แล้วก็ True ที่เป็น King of Content ที่สุดของกีฬาละคร ซีรีส์แอนิเมชันเป็นผู้นำคอนเทนต์กีฬาระดับโลกนะครับ พร้อมกับเปิดตัวหนังโฆษณาที่แสดงถึงการเดินทางของเทนนิส และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ครับ
ดีใจมากนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของเทนนิสอยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆก็ต้องต้อนรับน้องเทนนิสเข้าสู่ครอบครัวทรูอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่แค่เรื่องเทควันโดนะครับ แต่เป็นเรื่องจิตวิญญาณสปิริตของแชมป์ที่น้องเทนนิสเนี่ย ส่งผ่านให้กับคนไทยทุกคนนะครับ บริษัทเราก็ เหมือนกันนะครับ เราก็จะต้องมีความมุ่งมั่นเป็นเลิศ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายเหรียญทองเพื่อลูกค้าของเรา
หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทาง True มาก ๆ ค่ะ ที่ให้โอกาสหนูได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ รู้สึกดีใจค่ะสำหรับโฆษณาที่ถ่ายทอดออกไปมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องราวชีวิตจริง ๆ ของหนูเลยค่ะ ดีใจที่ได้ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ชมได้เห็นกันค่ะ เป็นสปิริตที่เนี่ยแบบว่าอยากทำอะไรทำให้สุดค่ะ
True นะครับก็ยังเปิดตัว สาม แพ็กเกจกีฬาพิเศษเพื่อแฟนกีฬาชาวไทยโดยเฉพาะครับ ทั้งแพ็กเกจมือถือรายเดือน ห้าจี Super Sport อี พี แอล นะครับ ก็คือ English Premier League เนี่ย Plus นะครับจาก True ดี แท็ก ห้าจี ก็เริ่มต้น เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีแพ็กเกจเน็ตบ้าน True Online Super Sport นะครับ อี พี แอล Plus หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แพ็กเกจเน็ตบ้านไฟเบอร์พร้อมดู Premier League แล้วก็หลากหลายกีฬาฮิตหนังซีรีส์อนิเมะนะครับ แล้วก็ True Vision Now Max นะครับ แพ็กเกจพรีเมียมรวมกีฬาและคอนเทนต์บันเทิงครบครันก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ลองเลือกพิจารณาให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะครับ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งบริการนะคะที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนไทยด้วยนะคะ